สวัสดีทุกคนวันนี้หนูก็มาลอยกระทงที่ไอคอนสยามนะคะ วันนี้ร้อนมากทุกคนร้อนร้อนแบบร้อนจริงคนเยอะมาก ร้อนมาก <laughs> เริ่มหงุดหงิดแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาซื้อกระทงรักโลกกันนะคะ เห็นเขาบอกใช่ป่าวะ เทศกาลลอยกระทง ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยกับโลตัส พีเวด้วยการลอยกระทงจากวัสดุธรรมชาติกระทงจากเปลือกข้าวโพดมีให้เลือกหลากหลายแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เนื่องจากสามารถย่อยสลายด้วยตัวเองได้ในระบบเวลา อันสั้นอ๋อโอเคได้มา เราจะมาซื้อนี่นะคะ นี่นะคะทุกคน อันไหน100ค่ะ อันไหน100ค่ะ
ทุกอันเลยค่ะ100 บาท
อ๋อ100 บาทหมดเลยใช่ไหมคะ
เลือกได้ค่ะมีหลายแบบ
เอายังไงดีเนาะทุกคน หนูว่าหนูจะเอาหัวใจ เอ้ยหรือว่าหนูจะเอา แบบนี้ดี แบบนี้ได้ไหม แบบนี้สวยไหม ขอเลือกกันนะ เพราะว่าหนูเอาหัวใจดีกว่า ต้องการความรักตอนนี้ คน หนูก็ได้กระทงมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระทงรักโลกด้วยนะ เพราะว่าเขาทำมาจาก แบบเปลือกข้าวโพดค่ะนี่ แล้วก็แบบด้านล่างก็จะเป็นแบบว่า เป็นอันนี้เขาเรียกอะไรนะ กาบมะพร้าวปะเออ นั่นแหละ วันนี้หนูก็มาอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ ทุกคน มาที่ไอคอนสยามหนูก็จะไปลอย อันนี้ก็คือ100 บาทนะคะ อันไหนที่มันช่วยรักโลกเราก็รักได้ ช่วยกัน ป้าหนูจะไปลอยกระทงนะคะ ถามว่าลอยกระทงใครนะคะ ลอยคนเดียวค่ะ แล้วทุกคนมีคู่กันไหมคะ
举办的泰国
ใครไม่มีคู่ก็ต้องระวังกระโปรงกระเป๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวเขา สกกระเป๋าเอานะคะ หนูว่าไม่เป็นไรไม่มีใครสกหรอกค่ะ
河水灯
<laughs> ไม่มีใครสกหรอกเขากลัวหนู <laughs> เขากลัวหนูเดี๋ยวเราไปหาที่ลอยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ลอยกันก่อนว่าเขาจะเอาลอยที่ไหน นี่วันนี้แบบ อันนี้ก็คือ ต้นคริสต์มาสไอคอนสยามนะคะ แต่ว่า ด้านบนเขายังไม่ได้ติดดาวนะหนูว่าน่าจะมีนะด้านบนน่าจะมีดาวนะ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ธีมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดินไปไหนก่อนทางนี้ใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราอ๋อมันปิดอะไปทางไหนวะ อ๋อไปทางนู้นเหรอ อ๋อโอ้ my god อ้อมมากเลยทีนี้ อ้อมมากเลยค่ะ แสงไม่สวยโอ้โทษค่ะ ไม่สวยเลยอยากได้กล้องอะ แสงมันไม่สวยเลยดูดิดำดำ เราจะไปลอยกระทงกันทุกคนลอยกระทงกันที่ไหนคะ สามารถเม้นต์มาได้นะคะ อยากรู้ อ๋อ no อยากรู้ว่าทุกคนลอยที่ไหน หนูลอยเสร็จหนูก็จะกลับห้องแล้วค่ะ ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรต่อ จุดพงจุดพลุ
มาถึงด้านนี้นะครับลอยกระทง ลอยกระทงกอลลี่ครับผม
ไป เดี๋ยวเราจะไปลอยกันนะคะ ลอยกระทงเสร็จก็จะกลับแล้วค่ะ ไปไลฟ์สดทางต่อนะคะ ไปทางไลฟ์สดทาง TikTok นะคะ ทุกคนหนูจะไลฟ์สดทาง TikTok ตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็ อีกทีก็คือ ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ถึง 4 ทุ่ม หรือไม่ก็หนูอาจจะขึ้นเร็วประมาณ 1 ทุ่มหนูก็ขึ้นอะไรแบบเนี้ย ไป ดูหนูได้นะคะ พี่ๆทุกคน ให้ลอยลอยลอยกระทงเฮาตะตงตะตง ร้องไม่เป็น <laughs> ร้องเพลงลอยกระทงไม่เป็น ทุกคนอาจจะไปดูคลิปอื่นว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่ามาคลิปหนูอะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวหนูจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เวียนหัวกระทงหัวใจของหนูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการความรักค่ะว่าซ่าน ฮิวฮิว นี่ค่ะ โอ้เป็นไงคะ สวยไหม ทุกคนเขาคือเยอะมากทุกคนนี่ ตรงนี้ก็คือ อยู่หน้าไอคอนค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ ไป มาจุดไฟกันนะคะ ชึบ ให้ลอยตรงนี้กันนะ เมื่อก่อนน่ะเขาจะปล่อยให้แบบลอยตรงกลางน้ำ แต่ตอนนี้เขาให้ลอยแบบนี้กันนะคะ ทุกคนนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย สามารถลอยตรงนี้ได้นี่ มาทุกคนเราจะมาอธิษฐานกันนะคะ เราจะมาอธิษฐานกัน สาธุขอให้ได้ผัวรวยๆขอให้มีแต่คนรัก FC จงรักจงหลง เราจะปล่อยไปแล้วนะทุกคน เราจะปล่อยไปแล้วนะ เราจะปล่อยไปแล้วนะ คือตอนนี้เราจะถ่าย TikTok ด้วย เราจะถ่ายแบบ YouTube ด้วยอ่ะ ก็คือเหมือนแบบจะให้ได้2คลิปอ่ะ มันจะได้หรือเปล่า ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ Oh my god พระเจ้าช่วย 1 2 3 อันนี้ YouTube ไปแล้ว โอ้ย1 2 3 ไปแล้ว ตอนนี้เราก็ลอยเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ จะกลับบ้านกันค่ะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เราลอยเสร็จเราก็ กลับแล้วค่ะ ตอนนี้คืออยู่ไอคอนนะคะ เขา มีโชว์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ อะไรอ่ะ หัวใจหมด เขามีโซอยู่ตรงนู้น แต่หนูไม่เข้าหรอกร้อนหนูไม่ไหวแล้วอ่ะหนูหิวข้าวก็จะไปกินข้าวแล้ว กลับบ้านไปกินข้าวแล้ว หน่วย รู้อย่างนี้ลอยในกระถางก็ได้ไม่ต้องมา <laughs> แต่คนเยอะมากเลยนะทุกคนเยอะจริง คนเยอะมากเห็นไหมคะมีแต่คนแบบคนเยอะมาก ไปลอยที่วัดอรุณน่าจะสวยนะ เขาน่าจะแบบใส่ชุดไทยอะแต่ว่า ด้วยความที่แบบ อ๋อไม่สามารถออกได้หรอหรือว่าออกได้วะ น่าจะออกได้เนาะคิดว่าออกไม่ได้ ไปทุกคนเราจะขึ้นท่าเรือสี่พระยากันนะคะแล้วเราหนูก็ จะกลับแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับนะคะ อยากไปใส่ชุดไทยแล้วอ่ะทุกคนแต่ว่าเราไม่มีตากล้องนะคะ แบบหมายถึงแบบวันอื่นนะอยากใส่ชุดไทยที่วัดอรุณเพราะหนูไม่ได้ใส่นานแล้วอุ้ยไฟตรงนี้สวยมากเลยอ่ะอู้ my god สวยมากเลยอู้หูสวย เฮ้ยวันนี้เราเอาไฟมานี่หว่าทำไมเราไม่เอามาส่องวะ เดี๋ยวหนูจะลองเอาไฟตัวเองมาส่องดูไหม เราจะมาซื้อตั๋วตรงไหนอะ นี่นะคะ รู้สึกกล้องหนูมันไม่สวยเลยอะทำไมอะ